แหมนะคิวแรกเลยยายนี่แก top top five ตลอด ไม่เคยหลุด อยู่จนจำได้แล้วโอเคขอบคุณมากนะยายนะเอาไป เอามา นี่เป็นคนอิดนะ เอามายายนะเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมาก อ่ะเอาออกมาเอาแมสออกตอนนี้อยู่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 ตรงไหนละชอบอยู่ตรงไหน ฮะ
อาจารย์ อาจารย์ตีตูดนี่นะมัน
ตีตูดอีกแล้ว
มันคล้ายๆกับปวดวันวันพระปวดอย่างเงี้ยก็จะดึงออกแล้ว
ก้นน่ะเหรอ
จ้ะแล้วก็จะดึงมาตรงนี้ตรงน้อย
เดี๋ยวจะ โอ้ตรงนั้นอีกแล้วผมไม่ค่อย
ดึงขึ้นมาเงี้ยตูดก็ยังก็ เหมือนกับดึงออกนะอาจารย์เหมือนกับเขาจะดึงลำไส้
ดึงแต่ตูดอย่างเดียวดูดูที่ตูดอีกแล้วเหรอ
แขนมือก็เบาแล้วอาจารย์
แขนเบาไปแล้วตอนนี้เหลือตูดโอ้โหตายหาแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาทั้งตัวเลยเนาะ
จ้ะ
ลูกอันนี้ลูกสาวเนาะโอเค เดี๋ยวก้นนะผมผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ
ตีเลยอาจารย์ตีเลย
อือหือ อือหือ ต้องนั่งคิดก่อนละในการที่เราจะทำตรงนั้นมันดูเป็นข่าวไงก็ไม่รู้ มันออกข่าวไม่ดีอยู่ เอาขอขอนิดนึงไหมไหม โอเคแหม ล่อซะเหลืองนะเนี่ย อันหักไป อืมตายละ ก้นเลยเหรอ อ่ะนอนคว่ำเลยนอนคว่ำนอนคว่ำ นอนคว่ำเลยยายเอ้ย เราคงไม่ต้องอะไรกันมากมายเรารู้ดีกันหมดแล้วโอ้โห อืม อืม นี่ก่อนก้นเลยเหรอหลับตานะยายนะ ผ้าคลุมสักนิดนึง ก้นก็ก้นนะยายเอา โทษนะ โซโฟไปยังมา เอาเอาสิ่ง เหลือตรงนั้นแล้วเหรอเนี่ยฮะ มันมันไม่มีที่อยู่มันก็อยู่ที่รับ
โอ้ยคุณหนีไปตรงไหนก็ไม่พ้นนะ
อี โอ้อีที่ผ่านแล้วกูกายแล้วอีที่ผ่านเรียกเรียกว่าเอกวีและขุนกวีจ๊ะ คนเขาคนเขายิ่งบอกว่าเราพูดไม่เพราะอยู่ เร็ว เดี๋ยวนี้กูจิ้มหมดแล้วแต่ใช้ไม้จิ้มอืม <coughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้ยอะไร กลับไปอยู่ที่เดิมเถอะ แขนเบา อืม ไป อืมอืม อืม เออ ไม่ต้องมาโอยแล้วไม่โอยแล้วแหละ ไม่โอยแล้วไป ไป ไป กูพูดอะไรกูไล่ผีอยู่เนี่ยฮะจะจะคุยไปคุยข้างนอก มารยาทอ่ะ ไป
นาง นาง
นางอะไร
ช่วยน้าหน่อยลูกนาง กลับไปเถอะ
เออไป
นางเอ้ย
ช่วยไม่ได้แล้ว
ช่วยน้าลูกหน่อยลูก
ทุกทีไม่กล้าไม่กล้าจิ้มไง ไล่อยู่นี่ ไป แล้วก็ชอบออกข่าวกูในทางที่ไม่ดีตลอด เฮ้ย ไม่งั้นโดนแทงมิดดั้มเลยนะถึงลำไส้ใหญ่เลยมึง มึงโดนทะลุลำไส้ใหญ่เลยนะ ไปอีปอบไป ไป ไป ไม่ต้องมาโอย ออกไป ลงหือ อืม อืม มึงทรมานอย่างเงี้ยแหละ มึงยอมกูยังแค่นั้นเองมึงแค่แค่ไปเราเกมนี้ปีนี้จบ ปิดจ็อบ ไปแดกคนอื่น หรือว่า โอ้ยอะไร โอ้ยอะไรมึง
โอ้ยมึงทรมานกู
ทรมานสิ มึงทรมานเขากูก็ทรมานมึงต่อไงก็ หายกัน อืม ไม่ต้องมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป เออ ยังไง อืม อืม ไป ไหน ไม่ต้องโอ้ยละมึง มึงโอ้ยแน่แหละ ค่อยๆเห็นโอ้ย เฮ้ยคราวนี้มันหนีไม่ได้ไว้ดีเว้ยมันเหยียบไปเว้ย เออ เฮ้ย ไปเลยอีห่า อีสัตว์ ดึงลำไส้เขาอยู่ก้นเขา อืม มันใครวะเนี่ย
อาจารย์
อ้าวเหรอ
ปวดหัวเข่าเลย
หัวเข่าอีกเหรอโอ้โหกูนี่เอาหัวเข่า โอ้ตายแล้วหัวเข่าด้วยแก่หรือว่าชรา อืม อืม พลิกหันหน้ามาดิหันหน้ามาพวกเขา โอ้ใจเย็นๆโอ้ยตายแล้วโอ้โห
เหยียบถือว่า
เอาข้างนี้เอาผิดข้างโทษที
ข้างไหนข้างไหน
ข้างนี้ฮะโอ้ยตายแล้วเข้าอีก เอาให้มันหายนั่นเข็ดหลาบทุกทีชอบซ่อน หลบอวัยวะเพศบ้าง ก้นแขนไหล่วิ่ง อืมเอา นะให้มันเบา สบาย หลายปีแล้วมันอยู่มาหลายปีมันชินอยู่แล้ว ไหนสีสวยนะไออันใหม่มา พบไม้งาม ก็ยามพันที่สามแล้ว เขียนนะไปไปหันแล้วหมดเด้อ ออกมาคิวสอง เจ้าจ้าขอบคุณมากนะขอให้หายไวๆเอ้า ผมอยากให้หายไวดูแลแม่ดีๆนะเออไม่นานหรอกมันก็เบาๆลงแหละแขนไปแล้วตอนนี้มันเหลือมันก็วิ่งทั่วตัวแหละ